การถอดบทเรียนและสะท้อนผล การขับเคลื่อนโรงเรียนคุณภาพระดับประถมศึกษา ประจำปีงบประมาณ 2566 โรงเรียนอนุบาลบ้านด่าน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระนอง โรงเรียนอนุบาลบ้านด่านเป็นโรงเรียนคุณภาพ มีโรงเรียนเครือข่าย 4 โรงเรียน ได้แก่ โรงเรียนประชาอุทิศ โรงเรียนบ้านบางปรุ โรงเรียนบ้านห้วยเสียด และโรงเรียนชลพัฒนา ปัจจุบันนักเรียนโรงเรียนประชาอุทิศ และนักเรียนโรงเรียนบ้านบางปรุ ได้มาเรียนรวมกับนักเรียนโรงเรียนอนุบาลบ้านด่าน คิดเป็นร้อยละ 100 โรงเรียนอนุบาลบ้านด่านขอรายงานผลการดำเนินการขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนคุณภาพระดับประถมศึกษา ตามนโยบายเร่งด่วน 10 ประเด็น Quick Policy ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีงบประมาณ 2566 ดังนี้ การบริหารจัดการโรงเรียนคุณภาพระดับประถมศึกษาของโรงเรียนอนุบาลบ้านด่าน ดำเนินการโดยใช้พิเทพบ้านด่าน Success บันได 6 ขั้น การพัฒนาสู่ความเป็นเลิศ ควบคู่กับการบริหารจัดการตามวงจรคุณภาพ PDCA โดยมีการดำเนินงาน 6 ขั้น คือ ประชุมวางแผน เสริมแก่นความรู้ นำสู่ปฏิบัติ รู้ชัดวัดประเมิน เพิ่มเติมพัฒนา นำพาสู่สังคม ผลการขับเคลื่อนการดำเนินงานโรงเรียนคุณภาพระดับประถมศึกษา 8 จุดเน้น 1. ด้านความปลอดภัยของผู้เรียน โรงเรียนอนุบาลบ้านด่านดำเนินงานตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ เพื่อป้องกันภัยให้กับนักเรียน 4 ด้าน คือ ภัยจากความรุนแรง ภัยจากอุบัติเหตุ ภัยจากการละเมิดสิทธิ์ และภัยจากสุขภาพทางกายและจิต โดยมีการแต่งตั้งผู้รับผิดชอบ MOE Safety Center และมีกิจกรรมต่างๆ ตามโครงการสถานศึกษาปลอดภัย เช่น มีเจ้าหน้าที่ตำรวจและครูเวรประจำวัน รับส่งนักเรียนทั้งตอนเช้าและตอนเย็น จัดกิจกรรมให้ความรู้แก่นักเรียนเกี่ยวกับความปลอดภัย โดยใช้กิจกรรมหน้าเสาธง กิจกรรมการประชุมสุดสัปดาห์ และมีการประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการร่วมกันดูแลนักเรียน ส่งผลให้โรงเรียนอนุบาลบ้านด่าน ได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัย 6 ปีซ้อน ตั้งแต่ปี 2561 จนถึงปัจจุบัน 2. ด้านระบบประกันคุณภาพ โรงเรียนวิเคราะห์สภาพปัจจุบันปัญหา เพื่อวางแผนการพัฒนาให้สอดคล้องกับการกำหนดมาตรฐาน และค่าเป้าหมาย และดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการ ประเมินผลการดำเนินงาน รายงานผลการประเมินตนเอง และเผยแพร่ประชาสัมพันธ์สู่สาธารณะ รวมทั้งได้มีการสังเคราะห์ผลการประเมินตนเองของสถานศึกษา ษา เพื่อเป็นการทบทวนการรายงานและการดำเนินงานเพื่อใช้เป็นแนวทางในการพัฒนาระบบการประกันคุณภาพต่อไป ซึ่งโรงเรียนอนุบาลบ้านด่านได้พัฒนาคุณภาพการศึกษาตามเกณฑ์มาตรฐานการศึกษาที่กำหนด มีผลการประเมินตนเอง ระดับการศึกษาปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน อยู่ในระดับยอดเยี่ยม 3. หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 เพื่อพัฒนาสมรรถนะผู้เรียนที่ตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงในศตวรรษที่ 21 โรงเรียนอนุบาลบ้านด่านจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาและระเบียบการวัดประเมินผล พุทธศักราช 2566 และมีเอกสารหลักสูตรครบทุกสาระการเรียนรู้ และครบทุกระดับชั้นเรียน รวมทั้งได้จัดทำหลักสูตรวิทยาศาสตร์พลังสิบเพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 และระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 และมีหลักสูตรต้านทุจริตศึกษาใช้ในรายวิชาการป้องกันการทุจริต ใช้ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 ส่งผลให้ครูสามารถวางแผนและจัดการเรียนรู้ให้กับนักเรียนได้สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลาง และสามารถพัฒนาสมรรถนะของนักเรียนได้ทั้ง 5 ด้าน 4. การพัฒนาครู โรงเรียนอนุบาลบ้านด่านส่งเสริมสนับสนุนให้ครูได้พัฒนาตนเองในรูปแบบที่หลากหลาย ทั้งการอบรมจากหน่วยงานต้นสังกัด การอบรมออนไลน์ การศึกษาดูงาน โดยครูทุกคนได้พัฒนาตนเองอย่างน้อย 4 ครั้งต่อปี ส่งผลให้ครูทุกคนมีความรู้ความสามารถ และนำความรู้มาใช้ในการพัฒนางาน พัฒนาการจัดการเรียนการสอน ทำให้นักเรียนมีคุณภาพดียิ่งขึ้น 5. การเรียนการสอน โรงเรียนอนุบาลบ้านด่าน จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ชั้นเรียนละ 3 ห้องเรียน ยกเว้นชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มี 4 ห้องเรียน เพราะนักเรียนมีจำนวนมาก มีการจัดห้องเรียนวิทย์คณิตให้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4/1 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5/1 และชั้นประถมศึกษาปีที่ 6/1 ซึ่งคัดแยกนักเรียนตามความสามารถในสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ ส่งเสริมให้ครูทุกคนจัดการเรียนรู้ Active Learning จัดกิจกรรมให้กับนักเรียนอย่างหลากหลาย จัดการเรียนการสอนเพื่อพัฒนาความสามารถด้านวิทยาศาสตร์ให้กับนักเรียน โดยใช้โครงการวิทยาศาสตร์พลังสิบ โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย จัดกิจกรรมเพื่อปลูกฝังส่งเสริมนิสัยรักการอ่านให้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ตามโครงการส่งเสริมนิสัยรักการอ่านในกิจกรรม ภาษาพาเพลิน สนุกอ่านสนานคิด ภาษาพาซ่า ยอดรักนักอ่าน อ่านคำอ่านเรื่องปราดเปรื่องอ่านเขียน และอ่านจับใจความด้วยเทคนิค SQ4R สนับสนุนส่งเสริมให้นักเรียนเข้าร่วมแข่งขันทางวิชาการ ซึ่งนักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรม สามารถแสดงศักยภาพของตนเองสู่สาธารณชน ประสบความสำเร็จ และสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนเป็นอย่างดี 6. การวัดและประเมินผล โรงเรียนอนุบาลบ้านด่าน ส่งเสริมให้ครูวัดและประเมินผลในรูปแบบที่หลากหลาย เช่น Word Wall Google Form Live Worksheet Plickers และการใช้แบบทดสอบทั้งอัตนัยและปรนัย ทำให้ครูสามารถนำข้อมูลมาใช้ในการพัฒนานักเรียน ซึ่งจากการวัดและประเมินผลในปีการศึกษา 2565 พบว่า ผลการประเมินความสามารถด้านการอ่าน RT ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 รวม 2 สมรรถนะ การอ่านออกเสียง และการอ่านรู้เรื่องอยู่ในระดับดีมาก ผลการประเมินทดสอบความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ NT ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 รวมความสามารถ 2 ด้าน ด้านภาษาไทย และด้านคณิตศาสตร์ มีค่าเฉลี่ยในปีการศึกษา 2565 สูงกว่าปีการศึกษา 2564 ร้อยละ 0.10 ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ O-NET ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 วิชาภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ สูงกว่าระดับจังหวัด ระดับสังกัด ระดับภาค และระดับประเทศ วิชาภาษาอังกฤษ สูงกว่าระดับจังหวัด ระดับสังกัด และระดับภาค 7. การนิเทศ กำกับ ติดตาม โรงเรียนอนุบาลบ้านด่าน มีการนิเทศภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ ครูทุกคนได้รับการนิเทศอย่างน้อย 3 ครั้งต่อ 1 ภาคเรียน มีการ PLC และการประชุมติดตาม ทบทวนการดำเนินงาน และการจัดการเรียนการสอน ส่งผลให้ทุกคนสามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีศักยภาพ 8. Big Data โรงเรียนอนุบาลบ้านด่านจัดทำเว็บไซต์ของโรงเรียน โดยใช้ชื่อ www.anubanbandan.ac.th โดยมีการปรับปรุงข้อมูล เผยแพร่ข่าวสารเป็นปัจจุบัน จัดเก็บข้อมูลอย่างเป็นระบบ ทำให้โรงเรียนสามารถประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารสู่ชุมชน และเปิดโอกาสให้ชุมชนสามารถแสดงความคิดเห็น และข้อเสนอแนะต่างๆ ได้ ผลสำเร็จ ผลลัพธ์ที่เกิดจากการพัฒนาโรงเรียนคุณภาพ ด้านผู้เรียน นักเรียนได้รับรางวัลจากการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ 70 ปีการศึกษา 2565 ระดับภาคใต้ และระดับชาติ รวม 10 รายการ และระดับเขตพื้นที่การศึกษา รวม 58 รายการ ด้านครูผู้สอน ครูผู้สอนได้รับรางวัลในระดับชาติ และระดับจังหวัด เช่น ระดับชาติ นางสุนารีคงหาร รับรางวัลครูดีในดวงใจ ครั้งที่ 20 เนื่องในวันครูแห่งชาติ ครั้งที่ 66 จากสำนักงานเลขาธิการคุรุสภา ระดับจังหวัด นางสาวนุสบาร่าหมาน ครูผู้ใช้ภาษาไทยดีเด่น จากสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดระนอง ด้านโรงเรียน โรงเรียนอนุบาลบ้านด่าน ประสบความสำเร็จ และได้รับรางวัลระดับชาติ และระดับจังหวัด เช่น ระดับชาติ โรงเรียนที่มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 ด้านวิถีคนดี ด้านมีคุณธรรมนำชีวิต ด้านหนึ่งนักเรียนหนึ่งอาชีพ และด้านมีจิตอาสาด้วยหัวใจ มีระดับคุณภาพ ชมเชย ดี ดีเยี่ยม และดีเยี่ยมตามลำดับ ระดับจังหวัด โรงเรียนคุณธรรมต้นแบบดีเด่น ประจำปีงบประมาณ 2566 โรงเรียนต้นแบบที่มีวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน และระดับการศึกษาปฐมวัย ระดับคุณภาพยอดเยี่ยม โรงเรียนอนุบาลบ้านด่าน ยังคงดำเนินงานอย่างเป็นระบบและเข้มแข็ง โดยผ่านโครงการและกิจกรรมต่างๆ อย่างเข้มข้น ด้วยความมุ่งมั่นในการเสริมสร้างความรู้และทักษะชีวิตให้กับนักเรียน โดยเฉพาะอย่างยิ่งทำให้นักเรียนรู้สึกอบอุ่น ปลอดภัย ผู้ปกครองและชุมชนไว้วางใจ เมื่อลูกหลานก้าวสู่อ้อมกอดของอนุบาลบ้านด่าน